สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับเช้าผมให้สามกับห้านะครับผลที่ออกสอง สาม สองกับเก้า เก้านะครับเนาะ ของเราก็ สาม สองไม่มีนะครับพี่ๆเนาะห้าไม่มาใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม สองมาแค่เลขเด่นนะครับ บายให้เก้ากับสาม เก้ากับสามผลที่ออก หก สอง เก้ากับศูนย์ สองเนาะ เน้นเก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับไม่มีสอง เก้าเนาะใครรูดที่เก้าเข้าไปที่สอง เก้ามาแค่สายรูดนะครับ สองเดินเช้าบ่ายเลยนะครับพี่ๆสำหรับหุ้นเมื่อวานเนาะ ส่วนแนวทางวันที่ยี่สิบนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ แนวทางก็แอดทำตามสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม เช้าวันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์วันนี้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด สามตัวห้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ นี้ในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่าย ผมให้ไปที่เลขหก กับเลขเจ็ด สายรูดให้ไปที่เลขหก หก สาม หก สี่ หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สามตัวนะครับเจ็ด หก สาม หก สาม หก แปด แล้วก็เจ็ด สามนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับชื่นชอบในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าในเลขเด่นวิ่งรูดก็ขอให้ปังๆทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการเข้ามารับชมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ